ล่าสุด FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจน้องเบียร์วิภานันกันรัวๆตอนนี้ต้องใส่คำว่าอดีตศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยาคำผาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาพานคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้อง เอ้า ก็ถือว่าตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเรื่องกรณีของนางเอกเบียร์วิภานันท์และก็อาจารย์บาสพี่น้อง เป็นที่เว้าฮอดเว้าถึงสำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ FC แฟนคลับสายหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับ นี่ละการยุติบทบาท ของน้องเบียร์และก็อาจารย์บาส สำหรับเรื่องเล่า FC แฟนคลับ ผมเชื่อว่าน่าสิเป็นที่ทราบกันแล้วว่าเรื่องเล่ามันมาจากไส มาจากการแสดงบนเวที ของนางเอกเบียร์วิภานันท์พี่น้อง ซึ่ง น้องก็ได้ไป สิว่าจังใดล่ะ ไป ล่า เอาขันหาละกะกระเซ้า เพื่อสิไปล่า บอสโจนี่ล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็นี่ล่ะได้ออกมาอัดคลิปลงช่องใหม่
ค่ะ
ขอเว้าในมุมของน้องว่าจังซั่นซะซึ่ง ก็อยากให้พี่น้องเข้าไปฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ น้องก็เว้าหลายๆเรื่องเกี่ยวกับ สิว่าจั่งใดล่ะอัดอั้นตันใจว่าเรื่องราวที่จริงแล้วมันเป็นจังซั่นจังซี่ให้พี่น้องไปฟังพร้อมๆกันพี่น้อง
แจ้งในเรื่องของโพสต์นะคะ ของโพสต์ก็เลยนะคะ <coughs> วันนั้น เป็นวันที่หนูซ้อมเพลงอยู่นะคะ เป็นวันที่ซ้อมเต้นอยู่ เป็นเพลงอีหลาพอดีค่ะพี่น้องนะคะ น้องซ้อมอยู่ประมาณสองรอบนี่แหละช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้อง กะ น้องซ้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมากินน้ำนะคะ พี่น้องหลังจากที่ลงมากินน้ำปุ๊บ เหมือนบอสส่งคลิปเข้ามาในกลุ่มนะคะ แต่ว่าหนูกดเข้าไปดูไม่ได้อ่ะ หนูกดเข้าไปดูไม่ได้ หนูก็เลยไม่ได้ตอบเพราะหนูไม่รู้ว่ามันคือคลิปอะไร แล้วบอสก็ยังไม่มีข้อความอะไรมาสินะ เป็นแบบแค่คลิปส่งมาจาก TikTok แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นคลิปอะไร เพราะว่ามันดูไม่ได้ แล้วทีนี้หนูก็เลยแบบหยอกกันกับน้องกระเทย หนูไม่รู้ว่า น้ำที่น้องในถือในแก้วอ่ะ เป็นเบียร์หรือว่าเป็นน้ำ เขินยังก่อนนะ น้ำสปอนเซอร์หรือน้ำเก๊กฮวยอะไรสักอย่างหนูไม่รู้ แต่หนูน่ะ ไม่ชอบกินเบียร์แล้วไม่ชอบกินเบียร์มากๆอะไรหนูก็เลยกลัวเลยน้องเขาแบบ เอานี่ยายกินกินกินสิแม่นแล้วหนูก็ผลักออกผลักเบียร์อันนั้นอะออก แล้วน้องก็บอกเอ้าเจ้าคือเฮ็ดจังซี่ยายเออกูก็บ่อยากเฮ็ดคือกันแหละอีกระเทยลิงประมาณนี้แหม่ feel แบบหยอกกันแล้วหนูก็โพสต์ออกไป แล้วหนูก็ขึ้นไปเต้นต่อ ขึ้นไปเต้นต่อ พอเต้นเสร็จปุ๊บอ่ะครูไก่เรียกรวมใช่ไหมเราก็นั่งรวมกัน หนูก็มาเปิดปุ๊บ หนูก็เห็นแล้วข้อความบอสบอกว่า ทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก ได้ไม่เหมาะสม แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าคลิปนั้นมันคือคลิปอะไรไปทุกคน มันคือคลิปหยัง หนูก็เลยแบบ ในเมื่อเขาประชุมอยู่เนาะ ก็ไม่ได้คุยกันอะไร ก็ส่งเยี่ยมไปก่อน เพราะว่าหนูบ่ฮู้ว่ามันคือคลิปอิหยัง แล้วก็บ่ฮู้ว่ามันคือเรื่องอิหยังนะคะ ก็คือ ทั้งสิเล่นโทรศัพท์กับทั้งฟังครูไก่ เพราะว่าเพิ่นต้องนัดของมื้อต่อไปแล้ว เขาก็ประชุมอยู่ ก็เลยนั่งฟังก่อนนะคะพี่น้อง หลังจากประชุมเสร็จแล้วปุ๊บ หนูก็กลับบ้านเนาะ กลับบ้านหนูก็กินข้าว เพราะว่าซ้อมเต้นมันเมื่อยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ทั้งฮ้อนทั้งหยังก็ฟ้าวกินข้าวแล้วก็อาบน้ำปุ๊บ เหมือนบอสก็แคปข้อความที่หนูโพสต์นั่นแหละ ลงไปในกลุ่มอีกอะไรเงี้ย แล้วบอสก็บอกว่าขอคุยอะไรเงี้ย บอสก็บอกว่าขอคุย แล้วหนูก็บอกว่า เดี๋ยวหนูเข้าไปนะคะ หนูอาบน้ำอยู่ รอแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะพี่น้อง สักพักหนึ่งหนูเปิดหน้าเฟซมา บอสก็โพสต์แล้ว ว่าหนูไม่เชื่อฟังอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็เลยได้เข้าไปคุย แล้วหนูก็อธิบายให้บอสฟังเกี่ยวกับโพสต์นั่นแหละค่ะพี่น้อง เพิ่นก็คือเพิ่นถามมันเลยว่า เออ คือได้โพสต์จังซี่ หนูก็ตอบไปว่า เนี่ย หนูเล่นกันกับแดนเซอร์ อย่างหนึ่งหนูไม่รู้ไงพี่น้องว่าเขาบ่ให้โพสต์หยอกกันหรือหยัง หนูก็บ่ฮู้เนาะ ว่ามันมีกฎอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ หนูก็เห็นคนอื่นเขาโพสต์หยอกกัน หนูก็โพสต์ เพราะว่าโพสต์นั้นนะมันเกิดก่อนที่หนูอ่ะจะเห็นคลิปแล้วก็เห็นข้อความบอสไหมคะ ก็คุยกันไปแล้วหลังบ้าน บอสก็สั่งสอน หนูก็น้อมรับนะคะ น้อมรับแล้วก็รับรู้พร้อมที่จะปรับปรุง แต่ว่าบอสก็ไม่ได้บอกนะว่าให้พักงานนะตอนนั้นทุกคน หนูก็คิดว่าเราคุยกันหลังบ้านเสร็จแล้วก็คือจบ อ่ะ ก็คือจบไปแล้วจังซี้แหมพี่น้อง สำหรับหนูเนาะ หนูก็คิดว่ามันจบแล้ว เพราะว่าเราคุยกันแล้วในที่ลับ หลังบ้านก็คือจบแล้วก็คือจบจังซี้นะ แต่หนูไม่รู้ไงว่า หลังจากนั้นเนาะทุกคน หนูก็เหมือนแม่แก้มลาวก็ชวนไปเบิ่งหมอลำเนาะค่ะ เออ หนูก็ไปเบิ่งหมอลำ หนูก็บ่ฮู้มันเกิดหยังขึ้นแล้ว หลังจากนั้นก็คือ สักพักหนึ่ง บอสก็โพสต์อีก โพสต์ที่ทุกคนเห็นนั่นล่ะ หนูก็บ่ฮู้มันเกิดหยังขึ้น เพราะว่าหนูก็บ่ได้มาเบิ่งคัก เพราะว่าหนูเบิ่งหมอลำอยู่นะคะ สักพักหนึ่งปุ๊บ คุณได้ออกจากกลุ่ม หนูอะได้ออกจากกลุ่มศิลปิน แล้วก็กลุ่มครอบครัวศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ก็สักพักหนึ่งบอสก็บอกว่าให้หนูพักงานใช่ไหม แต่ว่าเพิ่นเอาหนูออกจากกลุ่ม แล้วก็ ยอมรับว่าไม่ได้ตั้งตัวนะคะพี่น้อง ไม่ได้ตั้งตัวเลย เพราะว่าหนูคิดว่าเราคุยกันหลังบ้านเสร็จก็คือเสร็จอะไรเงี้ย เพิ่นก็บ่ได้บอกล่วงหน้าหรือว่าหยังเนาะพี่น้อง แล้วก็น้อมรับผิด แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเนาะพี่น้อง
อ่ะ เป็นจั่งใด อันนี้คือในมุมของน้องเบียร์ วิภานันท์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ขอยุติบทบาท ขออนุญาตพูดในมุมของหนูนะคะ อันนี้คือความเคลื่อนไหวหลังจากที่ได้มีการ จั่งใดล่ะ เมื่อคืนนี้มีการเข้าไปตอบกลับสำหรับ FC แฟนคลับที่เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยถามไถ่เข้าไปเป็นจั่งใดแน่ ซึ่งน้องก็ได้มีการตอบกลับสำหรับ FC แฟนคลับว่าหนูได้ขอลาลงแล้ว
แล้วก็คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นคลิปแรก
ค่ะ
ของช่องใหม่ หลังจากที่ว่าช่องนี้เปิดมาแต่โดนแล้วพี่น้อง แต่ว่ามีคลิปวิดีโอแค่ 10 วิดีโอ ก็เป็นที่ทราบกันนั่นล่ะ สำหรับศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็ต้องไปใช้ช่องที่มีลำเพลินออฟฟิเชียล แม่นบ่ล่ะ อันนี้บัดที่นี่ทางช่องนั้นกะอันนี้ไป แล้วบัดที่นี่ช่องนี้ก็ถือว่าเป็นช่องใหม่ น่าจะเป็นช่องหลักของน้องต่อจากนี้พี่น้อง
เป็นช่องของน้อง ซึ่งน้องก็มีการเว้าในคลิปว่าบ่คิดว่าสิได้กลับมาใช้ช่องนี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ เปิดไว้แต่หลายปีแล้ว ให้ผ่าน 2 ปีแล้วแม่นบ่
ครับ
วิดีโอแรก 2 ปีที่ผ่านมาพี่น้อง หลังจากนั้นก็น้องก็บ่ค่อยได้ลง เพราะว่าเขาไปอยู่กับองค์กรก็ใช้ช่องขององค์กรว่าซั่นเถาะ บาดที่นี่ยุติบทบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาใช้ช่องนี้คือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
หลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นคลิปนี้ของสาวเบียร์นางเอกเกินบาท โอ้โห เรียกว่าส่งกำลังใจกันรัวๆเลย พ่อใหญ่คำผาน แม่นบ่ แม่นไปอยู่ไสก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับน้องเบียร์กับอาจารย์บาส เชื่อว่าถ้าอาจารย์บาสกับน้องเบียร์เห็นทุกคอมเมนต์นั่นล่ะ เพิ่นก็สิมีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ มีกำลังใจ
ครับ
มีพลังในการที่จะเฮ็ดงานต่อไปว่าซั่นเถาะ นี่ล่ะเพิ่นว่าทุกชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป
แม่น
บ่ว่าสิเจอปัญหาหรืออุปสรรคอิหยังก็ตามพี่น้อง สิ่งสำคัญก็คือกำลังใจนี่ล่ะ ที่สิเฮ็ดให้เฮาก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือว่าปัญหาไปได้
ครับ อ่ะ สำหรับประเด็นนี้ กรณีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาบ่ขอวิพากษ์วิจารณ์ บ่ขอแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือให้พี่น้องคิดเอา นั่นละ เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าตอนนี้เชื่อว่า FC แฟนคลับเข้าไปแสดงความคิดเห็นหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มีใต้คลิปของน้องเบียร์มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากพี่น้อง เกือบจะ 2,000 ความคิดเห็นแล้ว ฉะนั้นแล้วเฮาก็สิบ่ขอวิจารณ์หรือว่าบ่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ อ่ะ จังซั่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ FC แฟนคลับเว้าฮอดเว้าถึงกันหลาย สำหรับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่งกำลังใจนั่นล่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังอันอื่นใดนั่นล่ะ ถึงแม้ว่าเฮาสิว่าจังใดล่ะ สิบ่ได้เป็นศิลปินอยู่กับทางต้นสังกัดเก่าแล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบหรือว่าไอ้นี่ก็ไปให้กำลังใจน้องได้คือเก่าเหมือนเดิม เชื่อว่าต่อจากนี้น้องก็บ่ฮู้คือกันว่าน้องสิไปขึ้นกับวงใด หรือว่าสิไปในบริบทใด แต่ว่า FC แฟนคลับก็บอกว่าพร้อมที่สิให้กำลังใจแล้วก็พร้อมที่สิซัพพอร์ต แม้ว่าน้องสิไปอยู่ไสก็ตาม เอ้า สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ